มากินข้าวพี่น้องโบ้เลิศสมันแต่ง เป็นไดอันพากันดราม่าแต่ลำไยไหทองคำหลายกินข้าวแซ่บบ่พากันกินข้าวกับหยังพี่เจ้า พุ่นน่ะ ยายชมกินข้าวกับปลาแดกจำเปะก่อน จำปลาแดกจนนอนวิ่ง มากินข้าวกับปลาแดกดราม่าลำไยไหทองคำมันบ่แซ่บคือปลาแดกพอกินข้าวไปมากินกันน่ะ ผู้ใดบ่มีหยังกินน่ะมากินปลาแดกกับยายชมพูนะ เลือดสมันจ้ะเก็บจากสวนได้นี่ผัก ทั้งกินทั้งเก็บขายมันเลิศ ผักแข้ง มันหลายเต็มสวนอยู่ ดราม่าลำไย ไหทองคำบ่อิ่มท้อง ดีบ่ดีพวกเจ้าดราม่าไปดราม่ามาพวกเจ้าเสียเงินได้บอกให้ แล้วสิว่าบ่บอก ดูดีกินแซ่บผู้ใหญ่ชมเห็นไหม กับสิ้นแห้ง เห็นบ่สิ้นแห้ง พระกันดามาเลี้ยงมาเป็นตาซีแตกไรสู มันละเลิศสมันแต่งบ่ สิ้นแห้ง เกิดมากินข้าวมันสิสแต็กแดกฮาแซ่บกินแซ่บกินนัว มันสิได้เงินน่ะ เป็นดราม่าเลี้ยงเขามันสิเสียเงิน แบบกรอบไม่นานสดๆจากสวน บ่ขม มันแซ่บไม่กรอบ บักแข้งออสเตรเลียปลูกเองนะเนี่ย มันหลาย เต็มต้นในสวน ขายแน่กินแน่ อยู่ออสเตรเลียอย่างก็ขายได้ ยอดนี้ก็ขายได้ ไม่ได้ซื้อได้ดิอยู่สวนจากของปลูกเอง ปลูกปีเดียวก็ได้กิน ได้กินพร้อมได้ขายพร้อม จับ ตำปลาแดกกับหนอนวินของแซ่บ ตำมาพ่อคุยพร้อมมันแซ่บ แซ่บเข้ากัน ไปเที่ยวเมืองไทยบ่กล้าซื้อกิน ซี้นแห้ง กระบองปลาแดก เขาอย่างบ่ ไปเมืองไทยเคยซื้อกินแล้วกินแล้วท้องเสีย ท้องเสียอีหลีบ่ได้บ่เล่น บัดนี้อันนี้ก็บ่กล้าซื้อกินบ่แม่นจังซั่นจังซี่เด้ บ่แม่นลืมกำพืชเด้ PM 2.5 มันหลายบัดนี้เพิ่นเอาห้อยในรถเข็นเพิ่นก็ขี่รถไปทั้งขี้ฝุ่นทั้งควันรถทั้ง PM มันก็เข้ามาในอันนี้ เห็นแล้วเขาก็บ่กล้าซื้อกินไง มันบ่ค่อยปลอดภัยปานใดนะ แบบ ท้องยายส้มมันบ่คือท้องคนอื่นกินอย่างแน่นิดๆหน่อยๆก็ท้องเสีย ต้องเฮ็ดกินเอง มันจั่งแบบปลอดภัย เลย จับ เลิศ จับ